เอาเลย
ครับ หมอแคนนี่ เดี๋ยวสิว่าตัวนะครับว่าเป็นหยังการหัดแคนคือต้องได้ก่อนลำทุกคนนะครับ หมอแคนสวนเพิ่นสิได้ก่อนลำเพิ่นสิลำเป็นบอนะครับ
<laughs> มีสิทธิพิเศษ
มาพิสูจน์กันเบิ่งเพิ่นมีความสามารถหลายบ่ว่าสิเป่าแคนซื่อๆลำก็เป็นครับทำนองขอนแก่นบ้านเกิดเพิ่นเองนะครับพี่น้อง
พ่อไข่เปียกเป็นแนวรวมส่วนมียายไหลคุณทาน ที่รับเป็นลูกทานอนุชาแม่น้องคนนี้แม่สั่ง สงบใจอยู่ยังบ่เฝ้าฟังน้ำไผ่สวมัดนี้มนโขกบ่กะตือลือลุน คนผู้บางใสแจ้งกิเลสบ่ดอกรุนแรง ความอยากได้ถอยลงต่ำหอดดำแรงยามคำไปฟังธรรมกับพ่อเจ้าเที่ยวเข้าแต่วัดว่า ศาสนาเป็นสิ่งลางขาวกระจางให้มัวมองมารดาเดินปิดของช่องบ่เห็นทางแจ อยากปรึกษากระแสเลี้ยงคุยกันกับคุณพี่ได้เนาะนางติดทองทวนทีคือจังว่าผู้อายไปขาเตามา พ่อเงยเหงาก้มหน้าเตรียมท่าห้างสนมจนปัญญาหัวจิตผู้เดียวอยู่หลังบ้าน อาการหวนหวยเอาเหลียวเบิ่งส่วนตัวกอบกลัวเฮา สั่งมาเป็นตานาย ยากบ่มียามง่ายยามมือแลงมือเศร้า มันด่าให้อยากไว้หู นี่นะ เปิดฟังด้วยวัน